สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CAT P Channel ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เงาแรกในมหานคร กรุงเทพยามค่ำคืนคือมหานครที่ไม่เคยหลับใหล ตึกสูงเรียงราย แสงไฟจากถนนและรถยนต์ ป้ายโฆษณาสีสันสดใส สว่างไสวทั่วเมือง กานดา หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี เธอได้ขึ้นแท็กซี่จากหน้าคอนโดหรูย่านสุขุมวิท เธอได้ทาปากสีแดงเข้ม เธอทำงานอยู่ที่บริษัทโฆษณา มีรายได้ดี หน้าตาของเธอสะสวย รูปร่างสมส่วน แต่สิ่งที่ทำให้เธอต่างจากใครหลายคนก็คือ ความลับที่เธอเก็บซ่อนอยู่ แม้กานดาจะมีวีระแฟนหนุ่มที่คบกันมานานกว่า สี่ ปี ชายหนุ่มนักธุรกิจการเงินที่กำลังสร้างอนาคตมั่นคงให้กับเธอ แต่หัวใจของเธอกลับไม่เคยหยุดอยู่กับใครเพียงคนเดียว กานดาเธอชอบรสชาติของความลับ เธอมีผู้ชายหลายคนที่ผลัดเปลี่ยนเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่ออฟฟิศ เจ้าของผับที่เธอไปเที่ยว หรือแม้กระทั่งหนุ่มนักดนตรีที่เจอตามบาร์ คืนนั้นหลังจากแยกย้ายกับชายหนุ่มแปลกหน้า ที่เธอที่เพิ่งรู้จักได้ไม่นาน กานดาเดินกลับขึ้นคอนโดด้วยความมึนเมาเล็กน้อย เธอหัวเราะคนเดียว พลางส่องกระจกที่ลิฟต์ แต่ท่ามกลางความ แต่ท่ามกลางภาพสะท้อนแสงไฟ เธอกลับเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ด้านหลัง ทั้งที่ในลิฟต์มีแค่เพียงเธอเพียงคนเดียว เงานั้นเป็นผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีด ดวงตาว่างเปล่า กานดาได้หันควับ แต่กลับไม่มีใคร เมื่อหันกลับไปมองที่กระจกอีกครั้ง เงานั้นก็ได้หายไปแล้ว หัวใจของเธอได้เต้นแรงขึ้น แต่ก็พยายามหัวเราะกลบเกลื่อน เธอคิดว่าเธอก็แค่เมาและตาฝาดไปเอง ในห้องคอนโดหรูของเธอที่ตกแต่งอย่างมีรสนิยม กานดาทรุดตัวลงบนเตียง โดยที่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เสียงรถยนต์จากถนนเบื้องล่างก็ดังลอดเข้ามาไม่ขาดสาย ทันทีที่เธอกำลังเคลิ้มหลับ เสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู ออกไปจากที่นี่ กานดาได้สะดุ้งลุกขึ้นมาทันที ห้องทั้งห้องว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ด้วย เธอรีบเปิดไฟสว่างจ้า กานดาได้กวาดตามองไปรอบๆ ทุกอย่างหยุดนิ่งและเงียบสงัด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตรงมุมห้องใกล้ระเบียง เธอเห็นเงาดำคล้ายผู้หญิง ยืนหันหลังให้เธออยู่ ก่อนที่มันจะหายไปต่อหน้าต่อตา นับจากคืนนั้นชีวิตของกานดาไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกครั้งที่เธอกลับมาพร้อมผู้ชายแปลกหน้า เธอจะได้ยินเสียงประตูปิดเอง หรือเปิดเอง ฝีเท้าแผ่วเบาในห้องน้ำ หรือกลิ่นคาวที่ลอยมาเตะจมูกของเธอ ผู้ชายบางคนที่มาหาเธอก็มักจะรู้สึกเหมือนว่ามีใครจ้องมองอยู่ที่ปลายเตียง บางคนถึงกับสะดุ้งเมื่อมีเงามืดเคลื่อนไหวผ่านไปผ่านมาข้างกระจกหรือข้างหัวเตียง ไม่ว่าแม้แต่ใครจะเตือนอย่างไร กานดาก็ยังคงทำเหมือนเดิม เธอเชื่อว่าทั้งหมดเป็นเพียงภาพหลอนจากความเครียดและความมึนเมา เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ปรากฏไม่ได้เป็นเพียงภาพเงาหลอน แต่คือคำเตือนจากบางสิ่งบางอย่างที่โกรธแค้น เสียงกระซิบยามค่ำคืน กานดา เธอพยายามทำเป็นไม่สนใจเหตุการณ์ประหลาดที่เจอ แต่ลึกๆแล้วเธอเริ่มหวาดกลัว เธอไม่กล้าปิดไฟนอนอีกต่อไป คืนนั้นทำให้เธอเปิดไฟในห้องสว่างตลอดทั้งคืน หวังว่ามันจะช่วยไล่ความมืดและความวังเวงออกไป แต่เมื่อตกดึก ความเงียบสงัดก็มาเยือน ความเงียบของมหานครกลับกลายเป็นสิ่งที่กดดันมากกว่าเดิม บนท้องถนนเบื้องล่างค่อยๆลดน้อยลง เหลือเพียงแค่ลมพัดผ่านเข้ามาตามระเบียงที่เธอเปิดประตูไว้ กานดาพยายามข่มตาหลับ แต่แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง กานดา เธอลืมตาพรวด ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เสียงนั้นได้เรียกชื่อเธอชัดเจน เสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน กานดามองไปทั่วห้องกลับไม่มีใครอยู่ และเตียงข้างๆก็ว่างเปล่า เธอรีบลุกขึ้น เดินไปเปิดผ้าม่านออก แต่ตรงระเบียงกลับมีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนก้มหน้าผมยาวปกปิดจนมองไม่เห็นใบหน้า กานดาได้กรีดร้องสุดเสียง รีบถอยหลังจนล้มลงกับพื้น แต่พอลุกขึ้นมาอีกครั้ง เงานั้นก็หายไปแล้ว และเช้าวันต่อมา กานดามีอาการป่วยแปลกๆ เธอได้อาเจียนเป็นเลือดเล็กน้อย แต่หมอบอกว่าไม่พบความผิดปกติของร่างกาย ทุกอย่างในร่างกายของเธอปกติดี เพื่อนร่วมงานก็ยังแซวว่าเธอยังคงเที่ยวหนักเกินไป แต่กานดากลับไม่ได้หัวเราะตามเหมือนทุกครั้ง เพราะในใจของเธอเริ่มมีคำถามว่าเธอกำลังถูกตามหลอน หรือตามหลอกจริงๆหรือไม่ และในคืนนั้น เธอไม่ได้อยู่คนเดียว กานดานัดปิยะ หนุ่มรุ่นพี่ที่บริษัทขึ้นมาที่ห้องของเธอ ทั้งสองพูดคุยดื่มไวน์และปล่อยให้เรื่องราวเลยเถิดเหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ทันทีที่ปิยะได้โอบกอดกานดากลับต้องชะงัก สายตาของเขาจ้องไปที่ปลายเตียง ก่อนจะตกใจ สุดขีดเมื่อเขาได้เจอเงาบางคนที่ยืนอยู่ตรงปลายเตียง กานดา ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาพูดเสียงสั่น กานดาได้หันควับ เธอเห็นเพียงความว่างเปล่า แต่ปิยะกลับสะดุ้งผงะถอยหนี เขารีบคว้าเสื้อแล้ววิ่งออกจากห้องไปทันที ทิ้งเธอไว้กับความเงียบและความมืด หัวใจของกานดาเต้นรัว เธอพยายามหายใจเข้าลึกๆ แต่ในความเงียบนั้น เสียงกระซิบกลับดังขึ้นชัดเจน ชู้ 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 คำคำเดียวถูกกระซิบซ้ำๆ ติดหูเธอไปทั้งคืน และหลังจากคืนนั้นกานดาไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เธอส่องกระจก เธอจะเห็นเงาผู้หญิงปรากฏอยู่ด้านหลังเพียงแค่เสี้ยววินาที และทุกครั้งที่เธอจะนอน จะได้ยินเสียงก้าวเดินวนเวียนรอบเตียงซ้ำๆ ราวกับมีใครเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่น่ากลัวที่สุด บางครั้งเธอได้กลิ่นน้ำหอมแปลกๆ กลิ่นหอมหวานและกลายเป็นกลิ่นเลือดติดจมูก จนเธอแทบอาเจียน และคืนหนึ่ง กานดาตัดสินใจโทรหาวีระแฟนหนุ่มตัวจริงของเธอ ขอให้เขามาค้างด้วย เพราะทนความหลอนในห้องไม่ไหวแล้ว วีระตกลงและรีบมาหา เขาไม่รู้เลยว่าแฟนของเขากำลังมีพฤติกรรมลับลวงอยู่เบื้องหลัง แต่เขาสัมผัสได้ว่ากานดาดูหวาดกลัวและอ่อนแรง ทั้งคู่เข้านอนกันด้วยในคืนนี้ กานดาหวังว่าการมีคนรักอยู่ข้างกายจะช่วยให้ขับไล่สิ่งไม่ดีออกไป แต่เมื่อถึงกลางดึกวีระสะดุ้งเพราะเสียงบางอย่าง เขาหันไปมองเห็นกานดานอนแน่นิ่ง ดวงตาเปิดกว้าง ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆ เสียงแผ่วๆออกจากลำคอของเธอ ได้พูดว่า ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง และเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของกานดา แต่เป็นเสียงที่แหบต่ำของผู้หญิงแปลกหน้า วีระได้ตกใจสุดขีด รีบเขย่าตัวเธอให้ตื่น กานดาสะดุ้งตื่น ลุกขึ้นหายใจแรง เธอจำอะไรไม่ได้เลย และไม่เข้าใจว่าทำไมวีระถึงมีสีหน้าเช่นนั้น สิ่งเดียวที่เธอรู้ก็คือ เธอไม่ได้อยู่ที่นี่เพียงลำพังในห้องนี้อีกแล้ว ศพในเงามืด ตั้งแต่คืนที่วีระเห็นกานดาพูดด้วยเสียงของผู้หญิงแปลกหน้า เขาก็เริ่มระแวงว่าคนรักของเขากำลังซ่อนอะไรไว้ แต่เพราะความรักและความผูกพัน เขาไม่อยากกดดันเธอจนเกินไป จึงเพียงแค่ถามคำถามเบาๆ ดา เธอมีอะไรที่ไม่บอกฉันหรือเปล่า ช่วงนี้คุณดูแปลกไปนะ กานดาเพียงแค่ส่ายหน้า เธอไม่กล้าพูดความจริง และไม่กล้าบอกว่าเธอได้ยินเสียง ได้เห็นเงาผู้หญิงตามรังควานทุกคืน เพราะกลัวว่าคนรักจะคิดว่าเธอเป็นบ้า แต่ในใจเธอรู้ดี สิ่งเหล่านั้นกำลังจะเอาคืน และในคืนนั้นวีระได้นอนข้างกายเธอ แต่กานดากลับไม่อาจข่มตาหลับได้ เวลาตีสอง เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากห้องครัว เหมือนมีเสียงมีดสับลงบนเขียง กานดาได้แนบหูฟังหัวใจเต้นแรง เธอสะกิดวีระให้ลุก แต่เมื่อทั้งสองเดินไปกลับไม่พบอะไรเลย โต๊ะในครัวสะอาดเรียบร้อย ไม่มีแม้แต่เศษอาหาร แต่เมื่อหันกลับมากานดาต้องร้องกรี๊ดสุดเสียง บนตู้กระจกบนตู้เย็นปรากฏรอยเลือดเป็นประโยคสั้นๆ ชู้ต้องตาย วีระตกใจสุดขีด รีบคว้าโทรศัพท์จะโทรแจ้งตำรวจ แต่ในพริบตาเดียวรอยเลือดทั้งหมดก็หายไป เหลือเพียงแค่กระจกใสสะอาดเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้น กานดาได้ทรุดตัวลงกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจนแทบเธอจะเสียสติ และเช้าวันถัดมา เธอได้ไปทำงานทั้งที่ตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอนระหว่างที่อยู่ที่ออฟฟิศ กานดาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนดูรูปภาพในเครื่องโดยที่ไม่ตั้งใจ สิ่งที่ทำให้เธอได้เห็นก็คือ เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ ในรูปเซลฟี่เมื่อคืน เธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดขาว ดวงตาดำสนิท ยืนอยู่ข้างหลังวีระ ทั้งที่ในห้องมีเพียงแค่เธอกับเขาเท่านั้นเอง จากนั้นกานดาได้เฟี้ยงโทรศัพท์ลงพื้นทันที เพื่อนร่วมงานหันมามองด้วยความสงสัย แต่เธอกลับไม่กล้าเล่าอะไรให้ใครฟัง และในคืนนี้กานดาตัดสินใจไม่ให้อีกฝ่ายมานอนด้วย เธออยู่คนเดียวในห้องเพื่อทดสอบว่าสิ่งที่เจอเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เธอนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงจนถึงดึก ไฟในห้องนอนยังเปิดสว่าง แต่เงามืดกลับแผ่ขยายทั่วมุมห้องมากขึ้นเรื่อยๆ และแล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงลากเท้ามันดังมาจากห้องน้ำ ลากจนยาวมาถึงปลายเตียง กานดาตัวสั่นไปทั้งร่าง เธอกลั้นหายใจไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย จากนั้นเงามืดๆเริ่มปรากฏตัว รูปร่างผู้หญิงใบหน้าขาวซีด ปากฉีกยาว มีเลือดไหลออกทางตาและรูจมูก ชุดเดรสสีขาวที่ยืนมองเธออยู่ กานดาเธอได้กรีดร้องสุดเสียง แต่ร่างนั้นกลับยกนิ้วและนกแขนขึ้นมา แตะริมฝีปาก แล้วพูดคำว่า ชู้ ทันใดนั้นไฟทั้งห้องได้ดับลงความมืดมิดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง เหลือเพียงแค่ความหอบหายใจของกานดา และเสียงลากเท้าได้ใกล้เข้ามาหาเธออีกครั้ง จากนั้นกานดาไม่รู้ว่าเธอหลับไปตอนไหน แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาตอนเช้า สิ่งที่อยู่ข้างตัวเธอ ไม่ใช่หมอน ไม่ใช่ตุ๊กตา แต่คือศพผู้หญิงเน่าเปื่อย นอนแนบชิดเธอ ร่างกายแข็งทื่อ เต็มไปด้วยหนอนและแมลง ริมฝีปากยังแสยะยิ้มให้เธออยู่ เธอได้กรีดร้องสุดเสียง แต่พอเธอกระพริบตาอีกครั้ง ร่างนั้นก็หายไป เหลือเพียงแค่เตียงว่างเปล่าเท่านั้นเอง กลิ่นเหม็นเน่าและคราบเลือดยังคงติดอยู่ปลายจมูกของเธอและมือของเธอ กานดาเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการตามล่า แต่ใครกัน ผู้หญิงคนนั้นคือใคร เหยื่อของใคร และทำไมถึงต้องตามหลอกหลอนเธอเช่นนี้ เธอไม่รู้เลยว่าความจริงที่เธอกำลังจะถูกเปิดเผย มันเกี่ยวข้องกับหนึ่งในผู้ชายที่เธอเคยคบชู้โดยตรง แกเป็นใคร ต้องการอะไรจากฉัน ไฟทั้งห้องได้ดับลง ความมืดปกคลุม เงาผู้หญิงปรากฏขึ้นตรงกระจกบานใหญ่ ข้างระเบียง ใบหน้าซีด เลือดทะลักจากตาและปาก เสียงดังจากทุกทิศทางคือ คืนเขามาให้ฉัน คืนผัวมาให้ฉัน กานดาทรุดลงฮวบลงกับพื้น มือกุมหูร้องไห้ ปานจะขาดใจ เพราะเธอทนไม่ไหวกับสิ่งที่เธอต้องเจอ เช้าวันถัดมา เธอตัดสินใจไปหานลินที่คอนโดหรูย่านพระรามเก้า เขายังหล่อเหลาเหมือนเดิม แต่มีแววตาที่กังวลเมื่อเห็นกานดา นลิน มันคือศศิธรใช่ไหม เธอตามหาฉัน กานดาเอ่ยเสียงสั่น นลินได้หน้าเสีย เขาพยายามหลบสายตา อย่าพูดถึงชื่อเธอ เธอได้ตายไปแล้ว ไม่ เธอยังอยู่ อยู่กับฉันทุกคืนนะ กานดาแทบกรีดร้อง นลินยอมรับรู้ในที่สุดว่าศศิธรรู้เรื่องการนอกใจของเขากับกานดา และคืนที่เธอถูกรถชน ศศิธรกำลังตามหานลินที่คอนโดหรู เขารู้แต่ไม่เคยไปช่วย กานดา กานดา เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบรัดหัวใจ ความผิดทั้งหมดกำลังหวนกลับมาเล่นงานเธอ คืนนั้นที่คอนโดกานดา เสียงกระซิบดังไม่หยุด บางครั้งแผ่ว บางครั้งดัง ชู้ ชู้ มึงแย่งเขาไป มึงแย่งคนของกูไป บางครั้งมันดังไปทั่วห้อง จากนั้นกานดาเริ่มเสียสติ เธอกรีดร้อง ปาข้าวของใส่เงาร่างดำนั้น ร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยขีดข่วนที่ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเธอส่องกระจก เธอเห็นใบหน้าของศศิแทนตัวเอง ตาโปน ปากฉีกยิ้มกว้าง เลือดอาบทั้งใบหน้า เธอรู้ว่าไม่มีทางหนี ทางเดียวคือไปทำพิธีขอขมาวิญญาณนั้น แต่เธอก็ไม่รู้เลยว่าศศิไม่ได้ต้องการให้อภัย เธอต้องการชีวิตของกานดา จุดจบของเธอ เสียงฝนกระหน่ำลงมาทั่วกรุงเทพ ฟ้าแลบสว่างวาบๆเป็นระยะๆ ราวกับประกาศให้ถึงเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น กานดานั่งกอดเข่าอยู่ในห้องคอนโดหรู หูยังได้ยินเสียงกระซิบไม่หยุด ชู้ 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 ดังวนไปมา เหมือนเสียงสวดมนต์ที่ชั่วร้าย เธอพยายามติดต่อหมอผีและพระเกจิหลายแห่ง แต่ไม่มีใครยอมรับงานนี้ เพียงเธอแค่บอกว่าถูกวิญญาณผู้หญิงตามทุกคนก็ต่างเงียบส่ายหน้า บางคนถึงกับบอกว่าไม่ใช่วิญญาณธรรมดา เธอเจอของแรงเข้าแล้ว จากนั้นทำให้กานดาหันไปหานลินอีกครั้ง เธอขอให้เขาอยู่ด้วย เพราะเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดต้องเกี่ยวข้องกับเธอและเขาโดยตรง คืนนั้นทั้งคู่กลับมาที่ห้องของกานดา เสียงฟ้าร้องดังก้องจนกระจกสั่นสะเทือน นลินพยายามปลอบ แต่แววตาของเขาเองก็เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ไม่นานหลังจากเที่ยงคืนไฟในห้องดับพรึบทิ้งเพียงแสงฟ้าแลบสาดเข้ามาจากห้องด้านนอกหน้าต่าง และในแสงสว่างเพียงเสี้ยววินาทีนั้น ปรากฏร่างของศศิธรยืนอยู่กลางห้อง ดวงตาดำสนิท เลือดทะลักจากปาก ชุดเดรสสีขาวฉีก เธอจ้องไปที่นลินก่อนจะหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่แหบแห้งจนสั่นสะท้านหัวใจ กานดากรีดร้อง ไม่ใช่ฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน แต่ศศิธรหันสายตามาหาเธออย่างไว เพราะมึง กูถึงต้องตาย ร่างผีนั่นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ โดยไม่แตะพื้น เสียงเหมือนเล็บขูดผนังห้อง กานดาถอยหลังไปจนชิดมุมห้อง นลินตะโกน อย่าทำอะไรเธอนะ ถ้าจะเอา มาเอาที่ฉัน ศศิได้หัวเราะเบาๆ และพูดว่าผัวที่ทรยศนั่นเหรอ กูก็ไม่ปล่อยหรอก แต่ชู้ที่แย่งผัวกูต้องทรมานมากกว่าสิ่งที่กูได้เจอ ทันใดนั้นกานดารู้สึกเหมือนมือเย็นเฉียบจับขาของเธอถูกลากไปกับพื้นโดยแรงมหาศาล เธอได้กรีดร้องและดิ้น แต่ร่างของเธอถูกดึงไปจนกลางห้อง ศศิก้าวมาทับร่างของเธอ ดวงตาเพ่งมองใกล้จนสัมผัสถึงลมหายใจที่เย็น ภาพหลอนถาโถมเข้ามา กานดาเห็นร่างผู้หญิงถูกชนกลางถนน เลือดไหลนองพื้น ดวงตาเบิกกว้างจ้องไปที่คอนโดที่นลินอยู่ เธอเห็นภาพตัวเองกับนลินหัวเราะในห้องขณะที่ภรรยาของเขากำลังจะขาดใจ กานดาได้กรีดร้อง ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ทำเธอ แต่เสียงตอบกลับคือกระซิบ มึงทำให้กูตาย ทั้งที่วันนั้นมึงเป็นคนแย่งเขาไปจากกู มึงทำให้กูตายทั้งเป็น ตั้งแต่วันที่มึงแย่งเขาไปแล้ว ศศิยื่นมือเฉียบ จากนั้นศศิได้ใช้มือกดลงบนหน้าอกของกานดา กานดารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบจนแตก เลือดพุ่งออกจากปาก เธอดิ้นทุรนทุราย เสียงหัวเราะของผีดังท้อนก้องไปทั่วห้อง นลินพยายามเข้ามาช่วย แต่ทันใดนั้นเขาถูกกับแรงกระทะกลับออกชนผนังเลือดไหลออกจากศีรษะ เขานอนแน่นิ่ง กานดาตะโกนเรียก แต่เสียงของเธอขาดช่วง ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นคือใบหน้าซีดขาวของศศิยิ้มกว้างก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง และเช้าวันถัดมา ตำรวจพบศพกานดาในห้องคอนโด เธอนอนตาเบิกโพลง ปากฉีกกว้าง ราวกับยิ้ม ผิวหนังซีดขาว เหมือนคนที่ตายมาแล้วหลายวัน ทั้งที่เสียชีวิตแค่เพียงคืนเดียว นลินถูกพบศพในสภาพที่รอดชีวิต นลินถูกพบในสภาพที่รอดชีวิต แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้อีกต่อไป เขากลับกลายเป็นคนที่เสียสติ นั่งหัวเราะเบาๆ ซ้ำๆ ในห้องขัง แต่ทุกครั้งที่ใครถามว่าหัวเราะอะไร เขาจะตอบเพียงคำเดียวว่า ศศิธรกลับมาแล้ว
ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เพื่อนๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกท่าน ชอบกดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ